สวัสดีนะคะเด็กๆพบกันอีกครั้งนะคะกับคุณครูทิติรัตน์เนตรธัญพัฒน์พบกับคุณครูสุนะคะวันนี้เราจะอยู่กันบทที่ 9 นะคะบทที่ 9 ตี้จิ๋วเคอ我迷路了我迷路了บทที่ 9我迷路了ก็คือฉันหลงทางแล้วนะคะซึ่ง นี้เราจะอยู่กันในบทที่ 9 นะคะเด็กๆนะคะ我迷路了นะคะแน่นอนนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก่อนที่เราจะเริ่มทำการเรียนนะคะสู่เนื้อหาในบทถัดๆไปหรือเริ่มเนื้อหาในบทใหม่นะคะ อันดับแรกที่เราจะต้องเรียนรู้ก็คือในเรื่องของคำศัพท์นะคะ ดังนั้นวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำศัพท์ของบทที่ 9 ตี้จิ๋วเคอกันก่อนเลยนะคะคำศัพท์ในภาษาจีนคำนี้เราเรียกว่าเซิงฉือ เซิงฉือเซิงฉือแปลว่าคำศัพท์นะคะ ไปดูเลยค่ะคำศัพท์นะคะในบทเรียนของเราคำที่1นะคะตี้กับเซิงฉือนะคะก็คือคำว่าหยอจี หยอจีหยอจีแปลว่าไปรษณีย์นะคะเด็กๆระหว่างที่เราซื้อนะคะทำการสอนนะคะทำการออกเสียงก็ขอให้นักเรียนอ่านออกเสียงไปพร้อมๆกันกับเหล่าซื้อเลยนะคะเพื่อเป็นการฝึกฝนนะคะแล้วก็เทียบเคียงเสียงให้ใกล้เคียงกันมากที่สุดนะคะคำแรกตัวนี้ออกเสียงว่าเหยาจีเหยาจีแปลว่าไปรษณีย์นะคะ คำที่สองค่ะตัวนี้เด็กๆอ่านได้ไหมคะ ตัวนี้ แปลว่าธนาคารธนาคารในภาษาจีนอ่านว่าอะไรคะเด็กๆถูกต้องนะคะตัวนี้ออกเสียงว่าอินหาง อินหางอินหางแปลว่าธนาคารนะคะอินหางแปลว่าธนาคารไปดูเลยค่ะคำถัดไปคำที่3คำที่3ตัวนี้ทุกคนต้องรู้จักแน่นอนเลยนะคะเพราะทุกคนเป็นนักเรียนนักเรียนจะต้องอยู่ในโรงเรียนนะคะคำนี้แปลว่าโรงเรียนโรงเรียนในภาษาจีนเราเรียกว่าเฉวยอะไรคะเด็กๆถูกต้องค่ะเก่งมากเฉวยเซี่ยว เฉวยเซี่ยวเฉวยเซี่ยวก็คือโรงเรียนนะคะต่อไปนะคะคำที่4คำที่4ตัวนี้นะคะใครอ่านได้คะมีตัวอักษรจีน2ตัวนะคะออกเสียง2พยางค์นะคะตัวนี้เป็นสถานที่หากมีคนที่เจ็บป่วยหรือไม่สบายนะคะจะต้องไปที่สถานที่ตรงนี้นะคะแสดงว่า สถานที่นี้คืออะไรคะ โรงพยาบาลถูกต้องนะคะโรงพยาบาลในภาษาจีนเราเรียกว่าอีเย่น อีเย่นเสียงสี่นะคะอีเย่นอีเย่นก็คือโรงพยาบาลนั่นเองนะคะเด็ก ต่อกันเลยนะคะ มาดูคำที่5นะคะ เรายังอยู่ในส่วนของ生词คำศัพท์อยู่นะคะ คำที่5คำที่5ตัวนี้เด็กๆอ่านได้ไหมคะ ตัวนี้ออกเสียงว่าชาวชื่อ ชาวชื่อชาวชื่อตัวนี้แปลว่าซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ หรือมินิมาร์ทประมาณนี้นะคะ เด็กๆ ถัดไปนะคะคือคำที่6คำที่6ตัวนี้หลายๆคนชอบแน่ๆเลยนะคะ ชอบไปยังสถานที่แห่งนี้นะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่าเตี้ยนอิงเย่น เตี้ยนอิงเย่นเตี้ยนอิงเย่นแปลว่าโรงหนังหรือโรงภาพยนตร์นั่นเองนะคะ เด็กๆหลายๆคนนะคะ คงชอบที่จะไปดูหนังดูภาพยนตร์ที่แห่งนี้แน่ๆเลยนะคะ ต่อไปคำต่อไปเลยนะคะคำที่7คำที่7ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นสถานที่ที่เอาไว้ใช้ขายอาหาร นะคะ ขายอาหารเป็นอาหารที่แบบจานด่วนเลยนะคะ เป็นเหมือนฟาสต์ฟู้ดก็ได้นะคะ ตัวนี้ใครทายได้แล้วว่าออกเสียงว่าอะไรคะ มีตัวอักษรจีน3ตัว นะคะ 3ตัว ออกเสียง3พยางค์นะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่า快餐店快餐店快餐店ก็คือร้านอาหารจานด่วนหรือร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดนั่นเองนะคะ ตัวถัดไปนะคะคำที่8คำที่8ตัวนี้นะคะ เป็นการบอกทิศทางแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นคำศัพท์ที่ใช้บอกทิศทางนะคะ มีตัวอักษรจีน2ตัวแน่นอนว่าจะต้องมี2พยางค์นะคะ หลายๆคนอ่านได้แล้วนะคะ เก่งมากเลยนะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่าเป่เปียน เป่เปียน เป่เปียนก็คือทิศเหนือหรือด้านเหนือนั่นเองนะคะ ต่อไปเลยนะคะ มาคำที่9นะคะ เรายังอยู่ในส่วนของคำศัพท์ในบทที่9อยู่นะคะ ตอนนี้เราอยู่คำที่9นะคะ เด็กๆ คำนี้ ยังคงอยู่ในเรื่องของทิศทางนะคะ คำศัพท์ตัวนี้มีตัวอักษรจีน2ตัว ออกเสียง2พยางค์นะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่าซีเปียน ซีเปียน ซีเปียน แปลว่าทิศตะวันตกหรือด้านตะวันตกนั่นเองนะคะ คำถัดไปเลยนะคะ เด็กๆ คำที่10 คำที่10ก็ยังคงอยู่เรื่องของทิศทางอยู่นะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่าอะไรคะ ใครทราบ หลายๆคนนะคะ อ่านได้แล้วเก่งมากเลยนะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่า หนานเปียน หนานเปียน หนานเปียนนะคะ ตรงนี้แปลว่าทิศใต้หรือด้านใต้นั่นเองนะคะ คำถัดไปเลยค่ะ คำที่11ตัวนี้นะคะ ยังคงเป็นตำแหน่งทิศทางเช่นเดิมนะคะ มี2ตัวอักษรจีนออกเสียง2พยางค์นะคะ ออกเสียงว่าอะไรคะเด็กๆ ตัวพินอินอ่านได้ไหมเอ่ย เก่งมากค่ะ ตัวนี้ออกเสียงว่าตรงเปียน ตรงเปียน ตรงเปียนนะคะ แปลว่าทิศตะวันออกหรือด้านตะวันออกนั่นเองนะคะคำถัดไปค่ะคำที่ 12 คำนี้ออกเสียง 1 พยางค์มี 1 ตัวอักษรจีนออกเสียง 1 พยางค์ซึ่งเราพบกันบ่อยมากเลยนะคะ ในโครงสร้างประโยคต่างๆนะคะ หลายๆคนอ่านได้แล้วนะคะ อ่านตัวอักษรจีนได้แล้วเก่งมากเลยนะคะ มาดูซิตัวพินอินอ่านได้ไหมนะคะ ตัวพินอินตัวนี้ออกเสียง 4 นะคะ เสียงวรรณยุกต์เสียงที่ 4 นะคะคำนี้ออกเสียงจ่าย จ่ายจื้ออายจ่ายนะคะจ่าย จ่ายตัวนี้แปลว่าอยู่หรืออยู่ที่นั่นเองนะคะ มาดูคำถัดไปเลยค่ะ ยังคงอยู่ในหมวดของคำศัพท์ของบทที่ 9 อยู่นะคะคำที่ 13 คำที่ 13 ตัวนี้ยังคงเป็นตำแหน่งทิศทางเช่นเดิมนะคะ ใครอ่านได้คะ มีตัวอักษรจีน 2 ตัว ออกเสียง 2 พยางค์ด้วยกันนะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่าเฉียนเปียน เฉียนเปียน เฉียนเปียนแปลว่าด้านหน้านะคะ ด้านหน้าหรือข้างหน้านั่นเองนะคะ ต่อไปคำที่ 14 ค่ะ คำที่ 14 ตัวนี้นะคะ มีตัวอักษรจีน 3 ตัว แต่เวลาที่เราอ่านออกเสียงนะคะ ตัวสุดท้ายพยางค์สุดท้ายมันจะเป็นเสียงที่อยู่ด้านในห่อลิ้นนะคะ จะออกเสียงเหมือนมีแค่เพียง 2 พยางค์เท่านั้นนะคะ ก็คือตัวนี้ออกเสียงว่า e her e her นะคะ e her e her นะคะ ตัว er ด้านหลังตัวนี้นะคะ ตัวนี้ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ถ้าออกเสียงเดี่ยวๆ ถ้าเขามาตัวเดี่ยวๆ ตัวนี้จะออกว่าเออ แต่หากว่าเขามาห้อยท้าย e her e her แบบนี้จะไม่ออกเสียงเออนะคะ จะเป็นเสียงที่ห่อลิ้นนะคะ เหมือนคำควบเสียงควบกล้ำอยู่ในลิ้นนั่นเอง e her e her นะคะ แปลว่าอะไรคะ ตัวนี้แปลว่าสักครู่นะคะ เหมือนรอสักครู่ 等一会儿请等一会儿นะคะ ตัวถัดไปค่ะ ตัวที่ 15 นะคะ คำที่ 15 ตัวนี้มา 1 ตัวอักษรจีนแน่นอนนะคะ มี 1 ตัวอักษรจีนจะมี 2 พยางค์ได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ ออกเสียง 2 พยางค์ไม่ได้เนาะ เพราะเราเห็นชัดเจนเลยว่ามี 1 ตัวอักษรจีนนะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่าอะไรคะเด็กๆ หลายๆคนนะคะ อ่านได้แล้วนะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่า เจียน เจียน เจียนตัวนี้นะคะ เป็นวรรณยุกต์เสียงที่ 4 นะคะ วรรณยุกต์เสียงที่ 4 นะคะ เจียนนะ จีเอียน เจียนนะคะ เจียนตัวนี้แปลว่าเห็นหรือพบนะคะ พบเห็นนะคะ ตัวถัดไปค่ะคำที่ 16 เป็นคำสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้คำที่ 16 เด็กๆไปดูกันเลยค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้เราอ่านได้ไหมคะ มีตัวอักษรจีน 2 ตัวนะคะ ออกเสียง 2 พยางค์ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะ2ตัวนี้เป็นชื่อบทด้วยนะคะ มีเป็นส่วนหนึ่งของชื่อบทเลยนะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่าอะไรคะเด็กๆอ่ะเราซื้อให้ดูพินอิน ใครอ่านได้คะ อ่านได้ไหมเอ่ย เก่งมากนะคะ ตัวนี้ออกเสียงว่าหมีลู่ หมีลู่นะคะหมีลู่หมีลู่คือหลงทางนั่นเองนะคะ หลงทางแล้วนะคะเนาะโอเคค่ะ เด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ก็ได้ เสร็จสิ้นนะคะ จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะ ได้เข้าไปทบทวนฟังคลิปซ้ำเป็นอย่างต่ำนะคะ ก็คือ 3 รอบนะคะ เมื่อเวลาที่นักเรียนฟังคลิปของเหล่าซือแล้วของสู้เหล่าซือแล้วนะคะ ให้นักเรียนออกเสียงตามด้วยและจด short note นะคะ จด short note ใส่ ในหนังสือเรียนนะคะ หรือจะจดใส่สมุดก็ได้นะคะ หรือจดใส่กระดาษเพื่อให้เราสามารถทบทวนได้ด้วยตนเองนะคะ จะได้ไม่ลืมนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สู้เหล่าซือก็จะต้องกล่าวคำว่าใจเจียนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ใจเจียนนะคะ เด็กๆ บ๊ายบาย